สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ที่รักทุกคนครับ มาพบกับ ดับหลักสิบบน สูตรที่สี่นะครับ <coughs> ดับนานร้อยเจ็ดงวดครับ ไปดูกันเลยครับ ย้อนดูสำหรับคนที่มาใหม่นะครับงวดที่หนึ่งนะ ดับศูนย์หลักสิบ ออกเจ็ดหนึ่งสี่นะครับ ดูไปเรื่อยๆครับ ดับสิบบนนะครับดับสิบบนนะ ดับอยู่ ยังไม่พลาดนะครับ เอาไปใช้ลดต้นทุนในการเสี่ยงโชคจะได้เจาะ ตัวเด่น หนักๆไปเลยไม่ต้องหวานครับ วัดดวงกันไป สำหรับ คอมเมนต์ ใต้วิดีโอนะครับที่อาจารย์ปักหมุดไว้ เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลงไปดู คลิกเลื่อนลงไปดูได้นะครับ สมัครสมาชิกโอนเงินก็จะบวกให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยหนึ่งบวกให้ยี่สิบบาทประมาณนั้นแล้วมั้งครับ เลื่อนไปดูนะครับ กดสมัครเข้าไปแล้ว ถ้า จะลองโอนแล้วก็ เสี่ยงดวงกันที่นั่น ก็จะเพิ่มให้ยี่สิบครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ วันที่สามสองกับห้าดับหลักสิบ ออกศูนย์เจ็ดเก้า เสียงดังได้ยินไหมครับอาจารย์พูดดังไม่ได้ ปุ๊บปั๊บไอทันที ดูดีๆครับหลับ หลักแต่ละหลักเนี่ย ถ้ามัน เข้าตลอดเอ่อถ้ามันเข้า ทุกสูตรนี่สามตัวตรงก็จะเห็นทันทีนะครับ อย่ามัวแต่ดูถูกดูแคลนกัน นะ ข้อมูลดีๆ มีให้ดูครับ มีบางคนบอกว่าพลาดแล้วไม่ดูอีกเลยเนี่ย ก็เชิญครับไปดูช่องอื่นได้เลย นะครับช่องนี้ดีไม่ดีก็ดูกันเองครับ ตัดสินใจเอาเอง โตแล้วแก่กันแล้วครับอย่าพูดมากกัน แปดดับหลักสิบครับออกศูนย์เก้าห้า หนึ่งดับหลักสิบครับออกเจ็ดหกเจ็ด จงตั้งใจ และมุ่งมั่นนะครับ อาจารย์มีสิ่งรบกวนเข้ามาเยอะแต่ละงวด จนทำให้สมาธิ ควบคุมไม่ค่อยอยู่บางครั้งนะ ต้องสะกด ต้องนิ่งต้อง เจาะลึกต้องนั่งสมา นั่งสมาธิ มันอยู่หน่วยสืบสวนสอบสวนนะ งวดที่ผ่านมานี้ก็แย่เหมือนกันครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่สี่นะ งวดที่แล้วหลักหน่วยล่างนี่ มันก็ยังเดินตรงอยู่แนวเดิมนะครับสองร้อยห้าสิบงวดนะ คนที่ศรัทธาเท่านั้นถึงจะเห็นมันนะ คนที่ดูถูกดูแคลนไม่เอาไปใช้พอหวยออกมาปุ๊บ ตาลุกตาวาวเลย ของแบบนี้มันเป็นของมหัศจรรย์นะครับ คนที่ดูถูกอาจารย์ไว้นะอาจารย์จำไปหมดแล้วครับจำได้หมด ก็คิดว่าอาจารย์เป็นคนไปจับลูกบอลเองนะ ให้ดูสูตรกันไปครับ งวดที่แล้วดับสามนะออกเก้าหนึ่งเก้า ไม่เชื่อถือไม่ศรัทธาก็อย่ามาดูนะครับ ไปดูช่องอื่นที่คุณว่าเจ๋งนะ ช่องนี้ให้ด้วยใจ แบ่งปันนะมันยังบอกว่าไม่แบ่งปัน โอเคครับ งวดที่หนึ่งร้อยแปดนะดับสิบบนนะ มันดับมาตั้งร้อยเจ็ดงวดแล้ว ใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องมาเชื่อครับให้ไปดูช่องอื่น อย่ามาเกะกะขวางคนอื่นเขานะ ได้กี่สูตรแล้วครับสี่สูตรนะมีเลขอะไรบ้างครับ คอมเมนต์ ใต้วิดีโอ เพื่อนๆได้เห็นบ้างบางคนยังหาไม่เจอนะ จานทั้งคัดจมูกทั้งคัน คอเมื่อคืนก็ อัดวิดีโอเสร็จก็ ทำงานต่อจน ดึกอีก ข้อมูลต้องแน่นนะ <coughs> โอเคนะครับ อย่าลืมใต้วิดีโอนะครับที่ปักหมุดไว้ สมัครสมาชิกโอนเงินเข้าไปก็จะบวกให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทดลองดูนะครับว่า ได้ตามนั้นจริงหรือเปล่า เดี๋ยวจะลงสูตรที่ห้ามาติดๆกับสูตรอาจารย์จะคัดออกมาให้ ส่วนห้อง วี ไอ พี ก็ส่งไปแล้ว สรุปแล้วแล้วก็ยังมีข้อมูลเพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆ เล่นกับหวย เล่นกับหวยเล่นกับหอเนี่ยระวังนะครับ มีทั้งโชคดีและโชคร้าย มีทั้งร่ำรวยแล้วก็หมดตัว หลงหอนี่ ระวังนะครับ มีทั้งสุขและทุกข์ ดับสามหลักสิบบนนะครับบนดับตัวกลาง นะครับ ดับถูกร้อยเจ็ดงวด ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ ต้องรวยทุกคน